ว่ายหวานแฮะดูใครๆกับยาหวานที่เป็นกระแสนะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun กลายเป็นไอดอลระดับโลกไปแล้วสำหรับน้องชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ของพวกเรานะคะ ทูตวัฒนธรรมต้องเข้าและเนี่ยแบบเนี้ยน้องชมพู่ของเรานะคะ ก็กลายเป็นแบบโอ้โหไอดอลให้กับเพื่อนๆเลยนะคะ ในการไหว้แบบไทยๆ และคลิปนี้เราจะเมาส์มอยกันถึงเบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรระดับโลกใน ของน้องชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ของพวกเราที่ขาดเธอคนนี้ไม่ได้ ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ โอ้โห ทุกคนดีงามพระรามเดินดงแฮะดีงามมากๆนะคะสำหรับน้องชมพู่โอ้โหปลาบปลื้มฝุดๆพรพรรณเกิดปราชญ์วอลเลย์บอลสาวไทย ที่ผงาดสร้างประวัติศาสตร์ และก็สร้างชื่อเสียงให้กับวงการวอลเลย์บอลไทย ประเทศไทยและครอบครัวเน่เน่เน่ ควันหลงละกันทุกคนนะคะ ควันหลงแชมป์ PVF ลีกอเมริกา หลังจากน้องชมพู่ของเรานะคะ พาออร์แลนโดวาคิลีคว้าแชมป์ลีกอเมริกาได้เป็นผลสำเร็จนะคะ แล้วก็คว้าถ้วย MVP ให้กับตัวเองด้วยนะ จากทีมท้ายตารางอย่างออร์แลนโดคิดดูทุกคน ปีนี้ขึ้นมาคว้าแชมป์ลีกได้ไปแบบสวยงาม สุดยอดจริงๆนะคะ แถมด้วยผงาดรับ MVP ไปอีก โอ้โห จะไม่ให้ปลาบปลื้มได้ยังไงนะคะสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทย คลิปนี้พี่โจก็เลยจะมาเมาส์มอยกันเนอะถึงเบื้องหลังความสำเร็จของน้องชมพู่กันเนสเนิงทุกคนแฟนๆและ FC คิดเหมือนพี่โจหรือเปล่า เม้นมาเมาส์มอยกันได้เลยนะ พี่โจจะเล่าให้ฟังแน่ เรื่องของเรื่องเนี้ยก็คืออันความสำเร็จของน้องแชมพู่ครั้งนี้นี่นะ นอกจากจะขอบคุณในความเป็นเซตเทพ เซตที่มีฝีมือยอดเยี่ยมของตัวน้องชมพู่เองแล้วเนี่ย พี่โจก็คิดว่าเราควรจะ thank you love love กับน้อง Abercrombie เพื่อนซีด้วยนะ ถ้าแฟนๆและ FC จำได้ใช่ไหมทุกคน น้องอาเบอร์ของเราเนี่ยเป็นสาวอเมริกัน ตอนที่ไปเล่นลีกโคโวลีกเกาหลีใต้เนี่ย อยู่ทีมเดียวกับน้องชมพู่ก็คือ IBK ถูกต้องไหมตอนนั้นเนี่ยน้องชมพู่น้อง Abercrombie ก็ให้สัมภาษณ์ประมาณว่าเนี่ยตั้งแต่เล่นวอลเลย์บอลมาเนี่ยนะ คนที่เซตเข้าขากันกับตัวเองดีที่สุดเนี่ยก็คือน้องชมพู่ของพวกเรานะคะอวยน้องบอกพรพรรณเนี่ยเป็นเซตเตอร์ที่เก่งที่สุดที่เคยเล่นด้วยเลยทุกคน พอมาเล่นด้วยเนี่ยคือต้องเป็นคนนี้ต้องเป็นชมพู่เซตเท่านั้นนะ น้องถึงจะตีบอลได้เน่ แล้วก็ทำให้ซี้กันแน่นปึก เพราะว่าผ่านมรสุม <laughs> ผ่านมรสุมพ่อใหญ่ IBK มาด้วยกัน ผ่านร้อนผ่านหนาวในศึกโคโวมาด้วยกันนะคะ และที่น้องชมพู่ตัดสินใจยกเลิกจากโคโวลีกเกาหลีใต้ เพียงแค่วันเดียวเนี่ย ก็เพราะว่าเพื่อนรักอย่าง Abercrombie นั่นเอง ที่ดึงเอาตัวของน้องชมพู่ไปเล่นลีกอเมริกาด้วยกันโหสุดยอดอ่ะ เหตุผลก็เพราะว่าน้องอาเบอร์เนี่ยไม่ได้ต่อสัญญากับทางโคโวลีก ก็เลยชวนน้องชมพู่ของพวกเราไปเล่นด้วยกัน แต่ที่พีคสุดๆ แล้วก็ต้องแบบ thank you รอบ2เลยสำหรับน้องอาเบอร์คนนี้นะคะ ก็เพราะว่าน้องเนี่ยนะยอมลดค่าตัวลงทุกคน ยอมลดค่าตัวของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้เล่นกับชมพู่นี่เธอเซตชั้นตีโอ้โหสุดๆอ่ะทุกคน เรียกได้ว่าเพื่อนไม่เคยทิ้งกันโอ้โหโบมากเพลงนี้ เพราะว่าแบบสุดยอดมากๆอ่ะทุกคนเป็นผลงานของคู่ซีคู่โหดที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกเน่ โคตรละลงตัวนะคะสำหรับคู่ซีคู่นี้นะคะ ผู้เซตเบอร์ตบเน่สุดยอดอ่ะลูกบอลนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประเทศนี่ตัวชมพู่ก็วิ่งไปเซตมาให้อาเบอร์ตีจนได้อ่ะคิดดูทุกคนนะคะ มันเป็นความเข้ากันแบบเหนือคำบรรยายอะนะไม่รู้จะพูดว่ายังไง แล้วก็ในแมตช์สุดท้ายในแมตช์ชิงชนะเลิศเนี่ยทั้งสองคนก็เล่นกันแบบสุดยอดจริงๆนะคะ น้องอาเบอร์ก็ได้รับ MVP ไปในรอบรองชนะเลิศของลีกอเมริกา ส่วนน้องชมพู่ของเรานั้น ก็ได้รับ MVP ในรอบชิงชนะเลิศไปครอง โอ้โห มันว้าวมากๆเลยนะคะ คู่ซี MVP คู่นี้โลกต้องจำบอกเลยไหนพี่โจแฟนๆและ FC ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งนะ รักกันนานๆนะจ๊ะ น้องอาเบอร์มาเที่ยวเมืองไทยบ่อยๆ อันนี้ดิดีงามกว่าอีกพี่โจบอกเลย พี่โจลองถามในพี่ Chat GPT ว่าใครเนาะเป็น top 5 ตัวเซตที่ดีที่สุดในโลก พี่ Chat GPT ก็บอกว่าบรูโน่จากบราซิลแฮะ แล้วมันนักกีฬาชายสำหรับนักกีฬาหญิงที่ดีที่สุดในโลกคือ เจเจนุสราต้อมคำประเทศไทยนั่นเองนะคะทุกคนถามใหม่ถามใหม่ ถามบอกปัจจุบันใครคือนักกีฬาหญิง top 5 ที่ดีที่สุดในโลกเน่ พี่แชทก็บอก 1 2 3 4 5 พรพันธ์เกิดปาดของพวกเรานะคะ บอกปัจจุบันพศ 2025 เนี่ยยังไม่มีการจัดอันดับโลกนะ ยังไม่มีการจัดอันดับโลกอย่างเป็นทางการ ไม่ตรงใจไม่ตรงใจ ถามใหม่ถามใหม่ <laughs> อุตส่าห์ใช้สวัสดีค่ะ แล้วด้วยนะ ฉันอยากรู้ว่าอะไรแบบนี้ ถามใหม่ พี่แชทคะ ใครคือตัวเซตหญิงที่ดีที่สุดตอนนี้เน่ พี่แชทก็ตอบโดนใจฝุดๆบอกณปี 2025 มีนักวอลเลย์บอลหญิงที่โดดเด่นในตำแหน่งมือเซตระดับโลกหลายคน ซึ่งผลงานของพวกเขาได้รับการยอมรับในระดับสากล และมือเซตยอดเยี่ยมในระดับโลก 1. นุศราต้อมคำแน่ๆพี่แชทก็บอกว่าคว้ารางวัลเซตเตอร์แห่งปีไปในลีกวอลเลย์บอลอาชีพ USA ก็คือ Pro Volleyball Federation เหมือนกัน แต่เป็นฤดูกาลที่ 2023-24 โอ้โห ก็เหมือนน้องชมพู่เลยนะ หลังจากทำแอสซิสต์ได้ 932 ครั้ง 10.59 ครั้งต่อเซต และอันดับ 2 ได้แก่ พรพรรณเกิดปราชญ์ไทยแลนด์ โอ้โห สุดยอดอ่ะ ได้รับการยกย่องนะคะว่าเป็น Best Setter ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL ปี 2023 แล้วก็ 2022 ด้วยทำแอสซิสต์สำเร็จสูงสุดในรายการ อันดับ 3 ก็หลินยู่ อันดับ 4 โจอาน่าโปแลนด์หลินยู่จากจีนนะ อันดับ 4 โจอาน่าโปแลนด์นะคะ แล้วก็มาจาจากเซอร์เบีย โอ้น้องชมพู่เนี่ย ถ้าแบบอีกสักพักหนึ่งเราแบบว่าไปถามพี่Chat GPT ใหม่เนี่ย จะต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าโอ้โห พาทีมออร์แลนโดเนี่ย คว้าแชมป์ลีกวอลเลย์บอลของ USA ก็คือโปรวอลเลย์บอลเหมือนกันกับเจเจเลยนะ ผลงานแบบนี้เจเจระวังนะครับ <coughs> ถึงไงก็ไทยแลนด์ทั้งคู่ สุดท้ายแล้วก็ปลาบปลื้มแบบฝุดๆ นั่นเองทุกคนสำหรับสาวไทยของเราที่ไปสร้างชื่อเสียง แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในวงการวอลเลย์บอลระดับโลก แน่ๆๆปรบมือรัว โอ้โห ดังทั้งฝีมือ ดังทั้งกิริยามารยาทวัฒนธรรมไทยเลยนะ บอกแล้วศูนย์วัฒนธรรมต้องเข้า ทูตวัฒนธรรมก็ถูกถ่ายทอดผ่านน้องๆนะคะ ด้วยความดีงามแบบฝุดๆนะท่าไหว้ของไทยนะ ล่าสุดเนี่ยเพื่อนๆฝรั่งเนี่ยก็ไหว้ตามน้องชมพู่กันไปเพียบๆติดตามเรื่องราวความประทับใจแบบนี้ผลการแข่งขันของสาวไทยได้ในทุกลีกทั่วโลกที่นี่ JOE fit&fun ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้งเราจะเชียร์ไปด้วยกันจนวอลเลย์บอลสาวไทยไปโอลิมปิก 2028 เลยทุกคน ไทยแลนด์โบบาโบบา
And especially thank you to Chompoo for setting me so many great balls. She's awesome. She's amazing. You're a star.